สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่นน้ำไม่ใช่น้ำธรรมดานะคะ เป็นน้ำฟองแบบนี้นะคะ สนุก
ช่วงอะไร
ช่วงโควิด
ช่วงโควิด ไปเที่ยวไหนไม่ได้นะคะ
ไหนไม่ได้
เล่นน้ำในกระมังเลย น้องโฟกไหนคะไหนน้องโฟกเล่นฟองไงครับไหนไหนโอ้โห
มันก็ลำบากนะถ้าเป็นน้ำฟองเพราะว่าพอเราเกี่ยวผมถ้าเราไม่อยากสระผมอะ ยาก
<laughs>
ต้องให้แม่ทำให้
น้องจะเอาโคนะน้องจะเอาโคเหรอครับ
แต่มันเปื้อนนะคะ
แล้วมันเปื้อนพี่การบอกมันเปื้อนครับไม่นึงหรอกไม่นึงหรอกไปเร็วๆ
มันเป็นไฟฟ้า แค่นี้ ยูฮู วุ้ยมันผ่านเราไม่ได้วุ้ยบ้า
หันมาหน่อยหันมากันหน่อยเด็กๆ
โอเคแต่มันไม่ยอมไปค่ะ
ขอเปื้อนแล้วลูกน้องน้องจะออก
น้อย
น้องเดี๋ยวแมวให้นะคะแมวให้ครับ
อยากนอนอ่ะอากาศร้อนแล้ว
นอนเลยนะเอาสินอนสิ โอ้
โอ้มันเตือนก็
<laughs> ของเล่นเต็มเลยครับผม
นั่งแล้วมันจะเจ็บตูดนะคะ
โอ้น้องเต็มแล้วลูกเข้าไปเลยพอ
เนี่ยพวกมันต้องเล่นด้วยเดี๋ยวไปที่ดินเต็มเลยเนี่ย
น้องโนโคไม่ต้องแล้วครับโคเปื้อนไหนน้องมีรถอะไรมั่งดิน้องโชว์ซิน้องมีรถอะไรมั่ง
เฮ้ย รถปูน เป็นรถปูนี่รถปูนนี่เป็นรถอะไรอ่ะ
อันนี้รถอะไรพวกรถลาก
รถลากใครมันไม่ไหน
ยิ้มหน่อย
เย้ บุญ
ก็บอกเย่
บุญบุญบุญ
โอ
มาพวกมา
้
พี่กับพี่กับนั่นเป็นรถ อันนี้ก็เป็นรถแม่เปิด
<laughs>
พี่กับพี่กับพี่กับ เอาวันอีกอันนึงอะเนี่ยอยู่ข้างหลังน้องน่ะ อันนี้ก็คือที่ตักอะไรอะ
น้องโคเปื้อนครับเอามาล้างเดี๋ยวแม่จะล้างให้มาแม่เปิดน้ำให้มา น้องไปเอามา มาเร็ว
อุ้ยคันอะ สงสัยน่าจะยุงกัดแล้วเนาะ
น้องมาน้องมาทางนี้เลยน้องล้างเท้าด้วยมาทางนี้ครับมาทางนี้เลย ว้า
โอ้โหแม่โคมันเปื้อนอะไรนี่ลอง
เข้าไปน้องเข้าไปเลยเสร็จแล้ว
แม่โคเต็มไปด้วยขี้ดินเต็มเลยจ้าแม่โคเต็ม
ฝนตกแล้วจ้า
มันตกแล้วเนี่ย
ฝนตกแล้วจ้า
ดูแม่หนูขี้เกียจเป่าผม
ทำฟองใหม่ <laughs> เราทำฟองใหม่นะคะเอาฟองพอยังลูกพอแล้วเหรอ
พอแล้ว โอ้แม่ของเล่นมันเต็มหมดแล้วอ่ะ
ของเล่นเต็ม
นั่งอะไรไม่ได้เลยอ่ะโนโน
นอนแล้วเหรอพอแล้วเหรอครับโอเค
เนี่ยโฟมันเป็นของเล่นมันเต็มมันเต็มกับ
อันนี้นะคะ ธรรมชาติ
น้อย ของเล่นเอาไปก่อนที่นั่งไม่ได้มันเจ็บ
<laughs>
โนโน
น้องอยากเล่นลูก
หนูนั่งไม่ได้ค่ะแม่ค่ะ
ช่วงโควิดนะคะเล่นน้ำอยู่ที่บ้านปิดเทอมอีกสองปิดเทอมอีกต่ออีกกี่อาทิตย์
หนูอยากไปไหน 2 อาทิตย์
โอ้โหอยากอยู่บ้านหรืออยากไปโรงเรียน
อยากอยู่บ้าน
<laughs> ขี้เกียจเรียนนะสิ
ไม่ขี้เกียจเรียนมากกว่าอยากไปโรงเรียนแล้วอยากเรียนเอ้ยอยากไปโรงเรียนแต่ไม่อยากเรียนใครเคยเป็นบ้าง
<laughs> อยากไปเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวสิ
ใช่
อดเล่นกับเพื่อนอีก2 อาทิตย์นะคะ เล่นกับน้องไปแทน
น้องอย่างดื้อพ่
<laughs>
อ
พ่อไปทำงานก็
ไม่มีอะไร
อือ
เอาด้วยแต่ละอันนะคะ
no no น้องบอก no no
แต่ละอันนะคะ
น้องก็เอาของเล่นก่อน อ่ะ แค่นี้ก่อน ฝากอะไรฝากเลยคะ
ฝากกดติดตามช่อง โฟกัส แอนด์ โฟล์ค Channel
บ๊ายบาย
กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจอกันวันหน้าที่หลังฮามาสงกรานต์
<laughs> บ๊ายบายก่อนครับ
บาย